เฮ้ยข้างหลังอะไรเฮ้ยเฮ้ยอ่าอ่า
เข้าแอปก่อน
อ่า พันสองแสดงว่าหลักพัน
ใช่ก็หนูต้อง double click
คำนวณถึงขั้นนั้นเลยนะ
อืม
โอ้ เขาเก่งมากอ่ะ
เอื้อ กูเอานู่นเลยสามพันเออดูเลยดูโดนตุ่นแล้วอย่าผิด
นั่ง
เลยแต่เหี้ยกูไม่เล่นอะไรสัตว์ โอเคครับผมในฐานะที่ผมเป็นแขกรับเชิญนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทายของแคมปิ้งกันนะครับว่าของแคมปิ้งที่เราเห็นกันเนี่ยทั้งหมดแต่ละชิ้นเนี่ยราคากี่บาทนะครับอันนี้แบบศูนย์เลยนะความรู้ศูนย์เลยนะก็เริ่มจากเต็นท์ก่อนเลยนะด้านหลังผมอันนี้ผมขอทายก่อนเลยเอาซะแบบผมคิดว่าผมไม่รู้นะแบบไม่รู้มาก่อนเลยนะ
ครับ คุณคิดว่าเท่าไหร่
ทั้งหมดเลยนะเอาทั้งหมดเลยนะรวมที่นอนรวม
ไม่เอาแค่ตัวเต็นท์ก่อนถ้าทั้งหมดดูเยอะไป
อันนี้คือความรู้ผมศูนย์เลยนะเรื่องการแคมปิ้งนะเต็นท์นี้โอ้โหใหญ่ด้วยต้องเลยหลักพันอยู่แล้วและที่แน่ๆนะผมว่าต้องประมาณสัก สองหมื่นเอ้ยเดี๋ยวนะสองหมื่นมันจะราคาไม่สวยมันไม่มีใครตั้งราคาอยู่แล้วสองหมื่นต้องประมาณหมื่นแปดหมื่นเก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท หมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบอ่ะ
อื้อหือ เป็นไง
เต็นท์หลังนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งหมื่น
แปดพัน
เก้าพัน
เฮ้ย
อุ้ยเป็นไงล่ะสัตว์
เฮ้ย
ห้าร้อย
แม่นเฉียดโคตรเฉียด นี่ฮะทั้งหมดนี่นะทั้งหมดนี่นะ
ไม่ใช่เต็นท์เต็นท์
ไม่แค่ตัวเต็นท์
อ๋อใครใคร
เต็นท์
แค่ตัว
เต้น
เต็นท์อ่ะที่นอน
เต็นท์ ที่นอน
ที่น้องในเอาแบบว่าผมสูนเลยนะผมไม่รู้
อ่ะ
ที่นอนเป็นที่นอน
เรื่องเลยนะ
แบบเดาๆเลยเดาๆ
สูบลม
ที่นอนสูบลม
ยี่ห้อ Best Way
เบสไหนเราไม่รู้อะครับเราเราสูนนะเอาง่ายคือกูสูนนะเราเราได้ลองนั่งมาแล้วนะแต่ว่าเราไม่รู้ราคาเอาขอทายประมาณสัก
อ่ะคุณลองทายมา
สูบลมใช่ไหม
ครับผม
ไฟฟ้าไหม
ไฟฟ้าเสียบปลั๊ก
เสียบปลั๊กแล้วมีที่สูบ
ใช่ บิด มันเป็นบิด
โอเคผมทายเลยว่าไม่เกินห้าพันบาทน่าจะสี่พันกว่า
อือหือ
เตียงเท่าไหร่นะคะพี่หมี
เอาเอาแค่เตียงนะแค่เตียง
เตียงเตียงเตียง
เตียงเตียงนี้เลย
เอาแค่เตียงสูบลมไม่ไม่รวม
เตียง
accessory
อ่า ไม่รวม
อืม
สี่พันเก้าอ่ะผมทายเลยสี่พันเก้า
ซื้อสี่พันสี่ครับ
อุ้ยเกือบถูกอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
อ่าอ่าอย่างน้อยก็หลักหลักหลักถูกอ่ะ
เฮ้ย
ตอนนั้นนะ ที่ราคานี้แต่ว่าตอนนี้ก็ลงมาอีก
อืม
อ๋อ
นี่นี่อันนี้นี่ไฟนี้ดีกว่าไฟนี้
ไฟนี้ที่พี่หมีถือนี่
เออเนี่ยที่ถือนี่ที่ถือที่ถือที่ถือนี่
ไหนขอขอดูขอดู
ฮะ
นี่โอ้โหดูจับเลยจับเลย
ขอขอขอเช็ควัสดุ ขอเช็ควัสดุ
เออนี่
โอ้
ยี่ห้อ
ไฟเงี้ย
ยี่ห้อ Outtruck
อันนี้จิ๋วและแจ๋วนะ
ใช
อืม่
มันปรับระดับได้
ไหน คุณโชว์ศักยภาพมันหน่อยที่ผมจะได้ทายราคามันถูก
เปลี่ยนสีได้
อ่าอุ้ยดูความสว่าง
โอเคผมพร้อมทาย
คุณหันเข้าหา
เป็นก็อย่าไปปรับให้
ทำไมมัน
เอาลวนถ้าลวนอย่างนี้แสดง
มันกระพริบอะ
ไม่ใช่ก็หนูต้อง double click
ว่าหลักพัน
มันชักได้แจ็ค
<laughs>
ผมทายเลยครับว่า สามพันห้าหรือไม่ก็สองพันปลายเอ้ยสามพันห้าหรือไม่ก็สามพันต้น
เฮ้ย คิดผิดแล้ว
ห้าพันสามร้อยบาท
เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ
ห้าพันสาม
ห้าพันสามร้อย
ห้าพัน
โอ้โหผมเดาผิดไปหน่อยเมื่อกี้โทษทีนะครับผมเห็นมันลวนผมเลย
<laughs>
ไม่ไม่มันไม่ได้รวนมัน
ผมเลย drop ราคามันลง
ไม่เล่นรวนครับน้องไปกดปรับไว้
ไม่ได้รวนแต่มันเป็นมันเป็นระบบเอ้ยเป็นระบบ
ไม่เล่นรวน
อ๋อมันเป็นมุกวะเนี่ย
มันเป็น มันเป็นระบบของมัน
โอเคครับ
ก็คือถ้ากดเงี้ย มันก็คือแบบปรับระดับได้
อ๋อถ้าถ้าเขากดให้ผมดูถูกๆผมก็ทายถูกแล้วเมื่อกี้มัน
แล้วมันก็
มันเลย
คือคือมันแบบปั๊บปั๊บปั๊บ
ก็เลยแบบว่า
อ๋อน่ะเขาไม่เปิดโชว์
นี่ไง
ถ้าไม่งั้นผมทายถูกแล้ว
มันก็เป็นแม่เหล็ก
<laughs>
อันนี้มันก็จะเป็นแม่เหล็กก็คือถ้าไปอยู่ข้างรถนะครับก็จะดูดปึ๊บไม่ใช่อ่านี่
ดูดได้
อ่า
อ่านี่อยู่เลย แบบว่ามีแม่เหล็กในตัวเนาะ
อยู่เลยนะ
ใช่ครับ
ใช่
โอ้ต่อไปครับ
อ่าไม่ต้องเขาเตียงอ่ะหมอนก็ได้อ่ะ
แค่หมอนอย่างเดียวเอาแค่หมอนอย่างเดียว
ขอขอสัมภาษณ์ก่อนนะโอ้เด้งคืนตัวผมทายเลยว่าหมอนประมาณหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบต่อใบนะ
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ
เฮ้ย
โอ้ก็หลักพันอ่ะก็ถูก
อ่าหลักพันใช่
เอ้ยก็เกือบหลักพันก็หนึ่งพัน
อ่ะ
อ่า
เนี่ยหนึ่งพันเหมือนกัน
เกือบถูกเกือบ
ขึ้นต้นมันก็ถูกอ่า
หนึ่งพันเหมือนกันเฮ้ยทำไมไทยแม่นจังวะ
อ่า
เออใกล้
อ่า
เฮ้ยเออเกือบ
เคียงหมดเลยนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมี
ทุกอันเลย
อ่ะชั้นชั้นก่อน
อะไรอีก ชั้นนี้ก็เทสวัสดุก่อน
ไม้โอ๊คครับ
อันนี้เหล็กไหมครับ
เหล็กครับเหล็กผสมไม้โอ๊ค
ต้องบอกว่าอันเนี้ยมันไปเจอน้ำป่ามาแล้วแล้วมันก็ยังรอดชีวิตมาถึงทุกวันนี้
อ๋อเดี๋ยวผมสัมภาษณ์ก่อนอันนี้ไม้โอ๊กจริงไม่ใช่ไม้อัดเลเซอร์ด้วยฉลุด้วย ซี เอ็น ซี
ใช่
ใช่ฮะ
งานนี้ผมมองเลยว่าอ่า
อ่าเอ้ยเอาเอาถือว่ารู้
ความรู้เยอะนะเนี่ย
อ่า
ความรู้เยอะความรู้เยอะ
อ่า
ผมมองแล้วมีเชือกด้วยตรงนี้มีผ้า
ใช่ใช่ใช่
ก็พับพับแล้วแบนเลย
วางได้สองวางได้สามชั้น
มันเก็บแบนๆได้
พับแล้วเรียบเลย
อืม
ใช่
ผมทายเลยว่าชุดนี้แค่โต๊ะนะ รวมเนี่ยเนี่ยรวมพับแบนเนี่ย สองพันเอ้ยเอาใหม่ดีกว่าสามพันห้าไม่เกินหรือไม่ก็สองพันปลายปลายสองพันเกือบสามพันสองพันเก้าหรือไม่ก็ไม่เกินสามพันห้า
ซึ่งนั่นก็คือ
ประมาณสี่พันครับ
เท่าไหร่
สี่พันใช่ไหมครับผมทายผิดไปแค่ห้าร้อยสามพัน
คัดคัดเคลื่อนคัดเคลื่อน
แต่ก็ถือว่าใกล้เคียง
หลักพัน
อ่า
โอเค
ตู้เย็น
เขาบล็อกอยู่เขาบล็อก
ไหน
โอ้ผมบอกผมทายได้
เขาบอกตรงนี้ไม่เห็นพี่ต้องเข้าไปดูตรงนี้ไม่เห็น
ไหนไหน ข้างในข้างใน โอ้โหนี่ห้อง นี่อลังการมากด้านใน
ข้างในเขา
เออเขาสุดหรูจริงอ่ะครับไปข้างใน
คิดว่าโรงแรมเหรอครับ
เฮ้ย
ผมคิดว่าโรงแรมเหรอข้างใน
อ่าเขาว่าบล็อก เสียบปลั๊ก
อ่า
ตัวนี้
ไม่เป็นไรครับ เขาบอกตัวนี้ใช่ไหมครับ อ่าตัวนี้ยังไม่ใช่ตัวท็อป
เฮ้ยโหรู้ด้วยอ่ะ
ผมเดาเลยครับเขาบอกตัวนี้ราคาไม่เกิน สามหมื่นนั่นก็คือสอง สองเอ้ยเดี๋ยวนะไม่ใช่ไม่ใช่ละสองหมื่นต้นๆครับสองหมื่นต้นๆหรือไม่ก็หมื่นเก้าประมาณนี้อยู่ที่โปรด้วย
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
เป๊ะเป๊ะเลยถูกตามนั้นจริงๆซึ่งราคาเต็มมันคือเท่าไหร่คะ
จริงไหมเนี่ย เฮ้ย
ราคาจริงๆก็เมื่อก่อนสามหมื่นสามแล้วก็จัดโปรลงมาเรื่อยๆเหลือประมาณสองหมื่นเจ็ดสองหมื่นห้าสองหมื่นสาม
พี่หมี
แล้วก็ช่วงแบบแบบว่าสิบสิบเก้าเก้าก็อาจจะเหลือแบบหมื่นปลายๆอย่างเงี้ย
เฮ้ยโหแม่งแม่นว่ะ
ครับขอขอโทษทีนะครับคือแบบว่าผมบอกแล้วว่าผมต้นต้นคลิปผมก็บอกแล้วว่าผมเก่งทุกอย่าง
เฮ้ย เชี่ย เฮ้ยผมอึ้งว่ะอึ้งกับการทายราคาของแจ็คว่ะสุดว่ะคนนี้สุดคนนี้สุด
อ่า โทษทีนะ ที่เก่งเกินเนาะ
สุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวเราตั้งกล้องแป๊บนึงฮะเราตั้ง
ไม่ทันไม่ทันแต่กล้องไม่ทันฮะ
อ่าอันนี้เล็กๆอันเล็กๆเลยอ่ะมีแบรนด์มีแบรนด์
กล้องนอนมาแล้วใช่ไหมเนี้ย
อ่าผมนอนมาแล้วอันนี้
นี่แบรนด์อะไรครับ
ไป
โพเลอร์ฮะ
แบรนด์โพเลอร์ครับ
โคเลอร์
โพเลอร์
สโคปดีคือแบบว่าดูดีอ่ะเดี๋ยวนะผมขอเช็ครอบๆก่อน
อืม
เวลาพับมันจะอยู่ประมาณไหนครับขนาด
เล็กครับมอไซค์ขนได้
เหลือแค่นี้เหลือแค่นี้
เหลือแค่นี้ไหมแค่นี้อ่ามาคำนวณถึงขั้นนั้นเลยนะ
ใช่ เหมือนแคนดี้
อืมเฮ้ยโอ้โหมันต้องแบบว่า
เหมือนแคปซูล
แล้วเรียกว่ายี่ห้อ
โพเลอร์ฮะ
โอเลอร์โหแค่ชื่อก็เฟี้ยวแล้วว่า
อันนี้บอกบอกก่อนอันนี้แบรนด์ของประเทศอเมริกา
อ่ายิ่ง
ใบให้ใบให้
ชัดเข้าไปอีกยิ่งชัดเข้าไปอีก
เออ
ผมทายเลยว่า นอนได้กี่คนวะ
สองถึงสามคน
สองคนครับ
สองถึงสามขนาดนี้ด้วยลายสวยเนื้อผ้าดี
มีหลายลายให้เลือก
เป็นคอลเลกชัน
ผมทายเลยว่า เจ็ดพัน
ซึ่งคุณ ทายผิด
เฮ้ย ขอโทษนะฮะ
ผมขออีกรอบได้ไหม
ได้
ผมให้
แล้วผมขอตัวช่วยผมขอตัวช่วยผมขอตัวช่วย
คุณโอกาสแก้ตัวอีกทีหนึ่ง
อ่ะอ่ะ
อ่ะผมให้คุณแก้ตัว
ผมทายต่ำหรือผมทายสูง
ต่ำไป
โอ้เจ็ดพันต่ำหมอเนี่ย
ต่ำไปฮะต่ำไป
ต่ำเยอะไหม
ไม่เยอะมาก
อืม
เอาผมทายว่า เก้าพัน แปดร้อย
คุณทายผิดครับ
เออ ทายผิดเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงมึง
ผมทายผิดเหรอ
ผิดหวังวะเหี้ยผิดหวังวะ ผิดหวังวะเหี้ย
คำตอบที่ถูกต้องคืออะไรครับ
หนึ่งหมื่นสองพันเท่าไหร่นะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย
แปดร้อยโหเก้า
โอ้
ทายผิดไปสองพัน
โอ้โหหนึ่งหมื่นหมื่นแปดพัน
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย
ทาย
อ๋อ
ทายผิดไปสองพันไงเก้าพัน
สองพัน เฉียดเฉียดนิดนึง
หนึ่งหมื่นโห
นิดหน่อยนิดหน่อยไม่เป็นไร
สองเกือบสามพันอะ
มันเป็นเต็นท์แฟชั่นต้องบอกงี้
เออ
อืม
แต่ดูรูปลักษณ์สวย
ด้านนอกด้านนอกก็คือมันมีลายให้เลือกหลายลายเป็นคอลเลกชัน
อืม
อ๋อน่ะเขา
อืม
ของเขา
ไม่บอกไงถ้าเขาบอกผมตอบถูกแต่แรกแล้ว
อ่ะสมมติว่าบอกว่าบอก
อ๋อ
detail อีกหน่อยนึงบอกบอก
อ่ามัน มันต้องอ่ามันต้องมีบอกมันต้อง present แบบว่าเออถ้าไม่งั้นเราทายถูกกันนานแล้ว
มันต้องบอก detail อีกนิดนึงเออ
เออเราคิดว่ามันมีลายเดียวแล้วก็มีแค่นี้อะไรอย่างนี้ไง
เออ เออ
ไม่มัน
เออ
เออ
มีหลายลายทางนี้หลัง
เนี่ย อ่ะสุดท้ายอ่ะมาหลังใหญ่ๆเลย
เดาเลยครับถ้าหลังนู้นอยู่
โอ้โห
เป็น
ที่
หลังนี้สวยหลังนี้สวย
เต็นท์ทรงแฟกเฟกโบทรงเดียวกับเมื่อกี้
อือฮึ
อันนี้โมสนใจแล้วนะเนี่ยตอนเนี้ย
ใช่ไหม
ใช่ยี่ห้อแคมป์ดีไซน์
ใช่
อ่า
หลังนู้นเท่าไหร่นะ
หมื่นเก้า
หลังใหญ่
หมื่น
ห้าร้อย
หมื่นเก้าแสดงว่าอันนี้มันต้องลดลงมาอีก
เพราะว่าอะไรฮะ
ครึ่งหนึ่ง มันต้องลดลงมาครึ่งหนึ่งผมว่าเพราะว่ามันเล็กกว่า
อืม
แปดสองสิบหกแปดหมื่นเก้าแปดหนึ่งเก้าสองสิบแปด
เล็กกว่านิดเดียวเองนะ
ใช่ปะวะเก้าพันอ่ะนู่นหมื่นเก้าผมว่าต้องถ่ายเก้าพันเดี๋ยวนะ ผมขอบวกราคาขึ้นไป หนึ่งหมื่นถ้าหนึ่งหมื่นเป็นราคาที่ตั้งที่ไม่สวยเท่าไหร่ มันต้องลงท้ายด้วยเก้าสิบ
อือฮึ
หมื่นหนึ่งพัน เก้าร้อย
ให้แก้อีกรอบครับ
เป็นคำตอบสุดท้าย
ผมให้โอกาสคุณตอบใหม่ครับ
เฮ้ยแสดงว่าผิดพลาดว่ะถ้าเขาให้โอกาสอะ
ผิดดอก
เออควรนะ
หมื่นผมว่าไม่ใช่หลักพันเพราะว่าถ้ามันมัน drop ลงมาหลักพันเนี่ยคือมันต้อง คือมันต้องต้องต้องจิ๋วเพราะว่าอันนั้นจิ๋วก็ยังมันมันยังหมื่นสองงั้นผมทายหมื่น สองพันเก้าร้อย เพราะมันต้องทายขึ้น
ซึ่ง ทายผิดครับ
กูไม่เล่นอะไรตัด
เหี้ย
กลับมาก่อน
ไอ้สัตว์สัตว์ตั้งใจเลยตั้ง
เหี้ยผิดตลอดเลยแต่
เย้ย
หลังนี้อยู่ที่หมื่นหกห้าร้อยใช่ไหม
ใช่ครับ
หมื่นหกห้าร้อย
อืม
อันนู้นเท่าไหร่
หมื่นเก้าห้าร้อย
กูเอาหลังนู้นไอ้เหี้ย
เฮ้ยแต่ว่าแฟนชอบหลังนี้
กูเอาหลังนู้น หกเจ็ดแปดเก้าเพิ่มอีกสามพันกูเอาหลังนู้นแม่งแล้ว
เอ้ย
ไอ้เหี้ย
มันใหญ่ใหญ่กว่า
แต่เราตอนนู้นอันนั้นใหญ่ดูดูใหญ่กว่า
อ๋อ ใช่โอ้โหมันน่าจะต่างกันเยอะกว่านี้นะ
อ่าอันอันนู้นคือสิบคูณสิบฟุตเท่ากับสามเมตรห้าเซนคูณสามเมตรห้าเซน
ผมนอนได้ทั้งบ้านอ่ะ
อืม
อ่าอันนี้
พ่อแม่ปู่ย่าตายายอ่ะสัตว์
อันนี้ เก้าคูณเจ็ดฟุต
อ่ะ
สองเมตรเจ็ดสิบเซนคูณสองเมตรสิบ
เต็นท์แบรนด์เนี้ย
ก็อ่าผมเพิ่มมากูเอานู้นเลยสามพันกูเอานู้นเลยสัตว์
<laughs> คุ้มกว่า
กูเอานู้นเลย
เต็นท์แบรนด์เนี้ยเป็นแบรนด์ไทยที่แบบว่าซื้อแล้วคุ้มราคา
อ๋อ แล้วแบรนด์เดียวกันไหม
แบรนด์เดียวกัน
อ๋อกูเอานู้น
อืม
ตัวเย็นผมทาย
เป็นตู้เย็นที่มีแบตสำรอง
แน่
แต่แบตสำรองเนี่ยถ้าใครซื้อตู้เย็นไปต้องซื้อแบตแยกนะ
คือตัวนี้
ใช่ครับ เป็น power pack เป็นแบตแพ็ค
อ่ะผมทายแยกกันก่อนเอาเอาแบตก่อน แบตน่าอยู่ที่ประมาณไม่เกินหมื่นอยู่ประมาณเจ็ดพัน ก่อนเนี่ย
อืม
เจ็ดพันเก้าถูกไหมครับ
ครับ
ถูกครับ
ฮะเจ้าดีๆ
ถูกครับ เพราะว่าปกติอ่ะหมื่นหนึ่งจัดโปรอยู่ประมาณเจ็ดพัน
แบตท้ายถูกใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย
อ่าโอเค
เรียบร้อยแล้ว
ใช่
อืม
ตู้เย็นก็
ส่วนตัวตู้เย็นต้องต้องเปิดดูข้างในไหม
อ่ะเราเปิด
อ่ะ เปิดดูข้างในมีสองชั้นนะคะ
นี่ฮะ
ว้าว
อืมนี่ครับโอ้โหสีเขียวๆเต็มเลยฮะนี่เขาทำเบียร์วุ้นได้นะเว้ย
นี่
จริงเหรอ
เออเขาบอก
ดูเย็นไม่เย็นดูเห็นมันน้ำแข็งก่อนเนี่ย
อืม
ทำเหล้าวุ้นได้ไหม เอาเหล้ามา
ได้
ได้
ฝากวุ้นหน่อยดิ
ได้
ได้
เฮ้ยเหล้ามันวุ้นไม่ได้
ก็เรา
<laughs>
เหล้ามันวุ้นไม่ได้เหล้ามัน
ก็เรามา
ได้ดิรีรีเห็นเขาทำแช่แช่เย็นอ่ะ
ไม่ได้มันได้เหรอขนาดใส่ช่องฟิตยังไม่วุ้นเลยนะ
จริงเหรอ
เออไม่วุ้นเหล้าไม่วุ้น
เอามันแค่เบียร์
อ่ะ
อ่ะเป็นตัวตู้เย็น
ตู้เย็นสา
อ่ะลองลองลองแช่ดูเลย
ลอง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 
อ่ะ
ไม่วุ้น
อยากรู้ว่ะ
เออ
มันจะวุ้นยังไงมันไม่วุ้น
วุ้น
เหล้าอ่ะ
วุ้นไม่วุ้นเราก็ลองดูไม่รู้หรอก
ลองดูลองดู
อืมเราเบียร์เพียบ
อ่า
ไม่ต้องนอนแล้ว
สามหมื่นห้าตู้เย็นไม่รวมแบต
ซึ่งนั่นก็คือ
ราคาอ่าราคาขายก็อยู่ประมาณสามหมื่นเก้า
ฮะ
สามหมื่นเก้า
เฮ้ย
ใกล้เคียงนะ
อ่าเห็นไหมไหมไหม
ใกล้เคียง
อ่าเห็นไหม
เออ
ราคาขายอยู่ที่สามหมื่นเก้า
สามห้า
อ่า
แจ็คทายสามหมื่นห้า
อ่ะ
ใครเคลื่อนไปนิดเดียวเอง
เฮ้ยก็ นี่หน่อยนี่หน่อย
เออ
อ่ะ
แค่สี่พันอะ
นิดหน่อยถือว่า
ไม่แต่เมื่อกี้ไม่บอกห้าหมื่นเมื่อกี้บอกสี่ห้าหมื่นวะเมื่อกี้
แต่ว่าต้องสี่พันอะ
ก็รวมไง
ตอนแรกใช่ปะ
รวมกันไง
อ๋อรวมแบบโอเคโอเค
รวมแบต
ใช่
อ๋อโอเคโอเค
เออ
แต่ต้องดูช่วงจัดโปรด้วยไง
หม้อหุงข้าวหม้อหุงข้าว
อ๋อ
ไม่เอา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 เอาลังดีกว่าลังเนี่ยอันเนี้ยไม่ถูกแน่นอน
อ่ะ
ลังลัง
ลังไหน
ลังลังสีดำเนี่ย
ลังดำเนี่ยลังดำแต่ว่า
นี่เลย
ยี่ห้อเดียวเต็นท์เบกาเหรอ
ตัวนี้เป็น limited
ใช่
limited
limited ครับ
โหฉันก็ว่า limited ด้วย
น่าจะมีอยู่ไม่ถึงสิบใบในไทย
มาผม
ของจีนเนี่ยอยู่ประมาณใบละห้าเจ็ดร้อย ไม่มีเลยครับ
อืม
แค่นี้
ใช่ครับ
ใช่แค่นี้เลย
และตรงนี้คืออะไร
ไม่อุปกรณ์เรา
ของที่ใส่เข้าไป
อ๋อ อ่ะผมก่อนที่ผมจะทายผมขอถาม ผมขอถาม
ออ option
ฟังก์ชันมันก่อนคุณอธิบายมาให้หมดแล้วผมจะตอบราคาที่
อ่า แบบเป๊ะๆเลยนะ
แม่น แม่นแบบเปี๊ยะเลย
มันเปิดด้านข้างได้
หนึ่งคือ limited สองคืออเมริกาสะ
มันเปิดด้านข้างได้เนี่ย
สามคือเปิดด้านข้างได้สี่เป็นกล่องโง่ๆแล้วมีไม่กี่ใบในไทย
อ่า ใช่
แล้วก็สี่สี่คือกูอยากได้ก็เลยซื้อ
ครับแบน
อืม
มาโอเคครับ
<laughs>
ผมทายเลยว่าถ้ามีตาสามเหลี่ยมแล้วลูกตานี้
อือหือ
ผมทายเลย
ราคา
ราคาอยู่ที่
limited ด้วย
ครับผม
กี่ใบในไทย
ไม่เกินสิบใบในไทย
โอ้ย
อเมริกาด้วย
โอ้โหของแรว่ะของแร
แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
ไปที่ของกินมันไปเจ็ดร้อยนะ
ของจีนไปเจ็ดร้อย
อืม
แต่อันนี้ของแท้ใช่ไหมผมทายแปดพัน
อืม เกินไปเปล่า
แพงไปแพง
เอาแพงไหมเหรอ
เออ
อ่า
โอ้คิดว่าจะบ้าแบรนด์บ้าเลย
<laughs>
อ่ะงั้นผมทายเลย ของจีนไปเจ็ดร้อย
ครับผม
เอาไปสองพันห้าเก้าสิบ
อืม
อันนี้พี่ไม่รู้ราคาจริงๆต้องให้พี่หมีเป็นคนบอก
สามพันเจ็ดไอ้สามสามพันเจ็ด
สามพันเจ็ดร้อยฮะ
ไม่สามเจ็ดกับสามพันเก้าจำไม่ได้เหมือนกัน
เออ
ราคามันประมาณเนี้ยสามพันกว่าบาท
เออ
สามพันเจ็ดสาม
กูไม่เอาอะไอ้เหี้ยตังค์ไปซื้อตังค์ไปซื้อข้าวแดกเลยว่ะมันมีเหี้ยอะไรเลยกล่อง
<laughs> เฮ้ยทำไมทำไมนึงแบบแพงอะทำมาสาม
มันเป็น limited
มันก็คือมัน X อะครับก็คือเหมือน collab อะเขาเริ่ม collab กับฟิวเจอร์
อ่ะ ที่ขี้แมว
อ่าเท่าไหร่ซื้อมา
ตัวนี้อยู่ประมาณ
พร้อมโค้ก
ไม่เกินสองร้อยครับ
เฮ้ย
ถูกไหม
เท่าไหร่
ร้อยเก้าสิบเก้า
โอ้
ผ้า
เก่งมากอะ
นี่มันสุดว่ะ <laughs> เฮ้ยสุดแต่กับราคาอยู่ไอ้คนเนี้ย
อัจฉริยะอะคนเนี้ยเออ
อ่า
เออ
สุดอะ
อ่า
อันนี้นี่รถรถกูรถกู
รถกู
รถเมือ
เออ
บี วาย ดี ใช่ไหม
ดีพอดีพอดีพอ
ดีพอ
อ่าไฟฟ้า
ผลิตปีไหน
ปีนี้เลยปีสองพันสองพันยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่นะ
ยี่สิบสี่เลย
ไฟฟ้าไม่น้ำมันนะ
เออไฟฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เฮ้ยจะเก่งเกินไปเปล่าวะ
สองพันยี่สิบสี่มาต้นต้นปีกับปลายปี
เออ ต้นต้นปีเลย
มึงพูดให้ถูกนะมึงอย่าพูด
ต้นปีต้นปี
มันมีผลต่อคำตอบนะ
เออต้นปี
มีกี่สี
มีอ่าสี่ห้าสีอะ
สี่ห้าสีล้อล้อขอบอะไร
ประมาณนี้เออประมาณสี่ ล้อขอบยี่สิบสองใช่ป่ะขอบเท่าไหร่วะ
ไอ้ล้อล้อล้อขอบอะไร
ขอบ ขอบสิบเจ็ดป่ะวะมันขอบเท่าไหร่ไม่รู้อะแต่รู้ว่าใหญ่
อ้าวมึงต้องรู้ข้อมูลนี่กูจะได้ตอบถูก
เดี๋ยวกู search ให้แป๊บนึง
อ่ะโอ้ยยี่สิบ
ขอบ
ยี่สี่มันใหญ่ไป
สี่เลยเหรอ
ขอบเท่าไหร่
เวียนโล
ล้อรถอะไรวะเนี่ย
ขอบเท่าไหร่วะ ฮะ
ล้อรถรถรถติด
น่าสิบแปด
ขอบ ขอบสิบแปด
ขอสิบแปด
อ่ะขอบสิบแปด
เอ้ยถ้ามั่วคำตอบก็มั่วนะ
ไม่ไม่
เบาะหนังหรือเบาะอะไร
บอลหนัง
ทั้งคัน
ทั้งทั้งคันเลยหนังทั้งคัน
แบตเตอรี่เนี่ยชาร์จเต็มๆเลยขับได้กี่กิโล
ประมาณถ้าเต็มเต็มเลยนะเขาเขาการันตีมาสี่ร้อยกิโลสี่ร้อยยี่สิบ
มึงยังไม่มั่นใจ present เลย
สี่ร้อยยี่สิบโลแต่ว่าแต่เขาก็วิ่งจริงอ่ะ
สี่ร้อย
ไม่แต่ทำไมเห็นกล้องขับร้อยโลชาร์จร้อยโลชาร์จอ่ะ
แต่ว่าวิ่งวิ่งวิ่งจริงเขาต้อง save ไปแล้ว save ไปเขาวิ่งจริงประมาณสองร้อยกิโลแวะชาร์จเลยเลย
ผมทายเลยว่า
เออเก่งเยอะเหรอมั่ว
มีมีระบบขับเองไหม
ระบบอ่า autopilot แต่ว่าตอนเราคุมคุมพวงมาลัยนิดนึง
เอดัสเอดัส
นิดหน่อยแต่ว่าเส้นมันต้องมีเส้นมันจะขับได้
ผมว่าในยุคนี้รถไฟฟ้าจะต้องทำถูกกว่ารถอ่ารถทั่วไปเพราะว่ามันประหยัดพลังงานสนับสนุนให้คนประหยัดพลังงานแล้วก็ลดโลกร้อนผมทายเลยว่าไม่ถึงล้าน ถูกไหมเอาถูกไหมก่อน
เสียใจวะเสียใจวะเหี้ย
เก้า ถูกไหมกูทายถูกไปใช่ไหม
แพ้แพ้ไอ้
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยว
มันมันมันถูกเกิน
โอ้ต้องเลยใช่ไหม
เออเลยเลย
เอาใบใบนะ จริงเหรอวะไอ้เหี้ย ต้องเลยนะ
เออเลยเลย อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เอาเครื่องเท่าไหร่เอางี้มันมีเครื่องบอกไหมซีซี มึง present ไม่หมดไงไม่ไม่มันเป็นเออมึงต้อง present ให้มันหมดดีแบตอะไรอะไรเออ
เอางี้เอางี้เอางี้วะ โอ้ยกู present ยากว่ะ
ลิเธียมหรือว่าแบตแห้งหรือว่า
แบตลิเธียมไม่ลิเธียมมันต้องถอดออกวะ
แบตตาจระเข้หรืออะไรเออมึงพูดไม่หมดดิ
เออ รายละเอียดดีพอ
มันเกี่ยวอะไรกับแคมป์มันเนี่ยกูถามจริงรถมึงอะไอ้สัตว์
ไม่กู
เขาจะให้ของในแคมป์เนี่ยไอ้เหี้ย search ดูเลย
มันลดราคาเขาอะไรไงสองพันกว่า
ไอ้นู่นเดี๋ยว
search เลย
ลงราคาลงยังไม่แน่ใจเหมือนกัน
search เลยพันสอง
กระทะ
อ่าอ่า
เข้าแอปก่อน
อ่า พันสอง
เอาว่าแจ็คมันเอาว่า
โอ้โห ดูโดนตุ่นแล้วสองพันน่ะ
กระทะกระทะ
มันจะมีหมุดข้างครัวอยู่อะ
นี่ไง
อ่ะ
ลดราคาเหลือ
ราคา สองพัน
สองพันหกร้อยเอ้ยสองพันหกสิบเอ็ดบาท
เฮ้ยกูท้ายผิดว่ะ
จากสองพันสองเก้าสิบ
นะ
โทษครับ
<laughs>
ผมขอโทษนะพี่นะ
ครับไม่เป็นไรครับ
เมื่อกี้มัน
สนุกสนุก
ไอ้ character พี่
ครับ
สองพันสองพันนะครับ สองสองพันครับ กูไม่ซื้อ
ไอ้เหี้ย
เอาแบบศูนย์เลยนะอันนี้ศูนย์เลยนะอ่ะท่านผู้ชมที่ศูนย์กูก็เชื่อว่าแม่งไม่ซื้อ